ในทุกครั้งที่เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่สิ่งที่ประชาชนได้รับผลกระทบไม่ใช่แค่ระดับน้ำที่สูงขึ้น แต่คือระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานที่หยุดชะงัก โดยสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาไฟฟ้า หรือการสื่อสาร ซึ่งล้วนเป็นโครงสร้างสำคัญที่ทำให้เมืองสามารถดำรงอยู่ได้การวิเคราะห์อย่างเป็นระบบคือหัวใจสำคัญ ที่จะทำให้เราเข้าใจว่าเหตุใดเมืองขนาดใหญ่เช่นหาดใหญ่ จึงยังเผชิญปัญหาเดิมซ้ำซากและสิ่งใดที่ควรได้รับการวางแผนเพื่อรองรับในอนาคต น้ำท่วมหาดใหญ่เป็นเหตุการณ์ที่มีลักษณะเชิงโครงสร้าง ซึ่งเกิดจากภูมิศาสตร์ของเมืองความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และข้อจำกัดของระบบสาธารณูปโภค เมื่อน้ำลดลงสิ่งที่ต้องประเมินอย่างเร่งด่วนไม่ใช่แค่ความเสียหายของครัวเรือน แต่คือความต่อเนื่องของระบบน้ำประปาและไฟฟ้าที่ส่งผล โดยตรงต่อความปลอดภัยสุขภาพ และการฟื้นตัวของประชาชนสคริปต์นี้จะอธิบายเชิงวิเคราะห์ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นสาเหตุเชิงเทคนิค และแนวทางที่เมืองควรพิจารณา เพื่อนำไปสู่การปรับตัวอย่างยั่งยืน พร้อมเข้าสู่การวิเคราะห์เชิงลึกว่าเหตุใดน้ำประปาและไฟฟ้า จึงเป็นจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดหลังเกิดอุทกภัย ภาพรวมโครงสร้างพื้นฐานของหาดใหญ่หลังน้ำลด ระบบน้ำประปาและไฟฟ้าของหาดใหญ่มีการเชื่อมต่อในระดับเมืองเกิดจากหลายหน่วยงานทำงานร่วมกันทั้งระบบสูบน้ำโรงผลิตน้ำการกระจายแรงดันน้ำ รวมถึงสถานีไฟฟ้าย่อยและสายส่งหลักเมื่อเกิดน้ำท่วมสาธารณูปโภคสำคัญเหล่านี้ถูกกระทบพร้อมกันความท้าทาย จึงเกิดจากความซับซ้อนมากกว่าความเสียหายเพียงจุดเดียว ในช่วงน้ำท่วมใหญ่น้ำมักไหลเข้าพื้นที่ต่ำก่อน ซึ่งโรงสูบน้ำประปาหลายแห่งตั้งอยู่ในพื้นที่เสี่ยง จึงเกิดความจำเป็นต้องปิดระบบเพื่อป้องกันความเสียหายต่อเครื่องจักรแม้ว่าผลคือประชาชนจะขาดแคลนน้ำใช้ก็ตามขณะเดียวกันระบบไฟฟ้าต้องหยุดทำงาน เพื่อป้องกันการลัดวงจรที่อาจทำให้โครงข่ายไฟฟ้าทั้งภูมิภาคเสียหายหนักกว่าเดิม ผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังน้ำลด จึงไม่ได้จบลงพร้อมการแห้งของพื้นที่ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการตรวจสอบการบำรุงรักษาการรีสตาร์ทระบบ และการปรับแรงดัน เพื่อให้เมืองกลับมาทำงานได้อย่างปลอดภัย เมื่อเข้าใจบริบทเบื้องต้นเราจะสามารถวิเคราะห์ได้ลึกขึ้นว่า แต่ละระบบมีจุดอ่อนตรงไหน และทำไมการฟื้นตัว จึงใช้เวลานานในหลายพื้นที่ของหาดใหญ่ เพื่อเข้าสู่รายละเอียดเชิงเทคนิคของระบบน้ำประปาเราจะสำรวจความท้าทายที่เกิดขึ้นโดยตรงหลังน้ำลด ปัญหาน้ำประปาหลังน้ำลด ระบบน้ำประปาของหาดใหญ่ต้องปิดการทำงานหลายครั้งเมื่อระดับน้ำท่วมสูงกว่าระดับความปลอดภัยของโรงสูบน้ำสาเหตุ เกิดจากการป้องกันความเสียหายต่อมอเตอร์ปั๊มหลัก และระบบไฟฟ้าของโรงผลิตน้ำการปิดระบบแม้เป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่จำเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงภาระซ่อมแซมที่รุนแรงกว่ามากหลังน้ำลดข้อเท็จจริงคือระบบประปาไทยจำนวนมากยังไม่ได้ออกแบบให้ ทนต่อเหตุการณ์น้ำท่วมขนาดใหญ่ เมื่อระบบถูกปิดการสำรองน้ำในถังพักเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วประชาชนอาจพบแรงดันน้ำลดลงอย่างรุนแรง หรือไม่มีน้ำใช้เลย โดยเฉพาะพื้นที่สูงการฟื้นระบบหลังน้ำลดจำเป็นต้องตรวจสอบคุณภาพน้ำตามมาตรฐานทั้งค่าความขุ่นคลอรีนอิสระตกค้าง และการปนเปื้อนทางจุลชีวิทยาการทดสอบเหล่านี้ใช้เวลาแต่เป็นหัวใจสำคัญเพื่อป้องกันการเกิดโรคหลังน้ำท่วมเช่นอุจจาระร่วงไข้ไทฟอยด์หรือโรคผิวหนัง อีกความท้าทายคือท่อประปาหลุดแตกหรือมีน้ำท่วมซึมเข้าท่อทำให้เกิดความเสี่ยงปนเปื้อนอย่างรุนแรงเมื่อน้ำลดลง จะต้องทำการล้างท่อในหลายพื้นที่ หรือที่เรียกว่าการปล่อยลมและล้างท่อ เพื่อให้ระบบกลับมาสะอาดและปลอดภัยการทำงานนี้ต้องใช้ปริมาณน้ำจำนวนมาก จึงทำให้การเปิดใช้จริง ต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป โรงสูบน้ำเองต้องผ่านการตรวจสอบสภาพเครื่องกลหลังน้ำลดมอเตอร์ ที่ถูกความชื้นอาจต้องอบแห้งเปลี่ยนลูกปืน หรือเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าใหม่ทั้งหมดในบางกรณีต้องรออะไหล่ทำให้เมืองกลับมามีน้ำประปาล่าช้ากว่าที่ประชาชนคาดหวัง ในภาพรวมปัญหาน้ำประปาไม่ใช่ผลผลิตของความเสียหายเพียงจุดเดียว แต่คือผลรวมของโครงสร้างที่ไม่สอดรับกับอุทกภัยสมัยใหม่ การทำความเข้าใจ และปรับปรุงระบบจะเป็นหัวใจสำคัญของการเตรียมพร้อมหาดใหญ่สำหรับเหตุการณ์ครั้งต่อไป เมื่อวิเคราะห์ปัญหาน้ำประปาแล้ว ขั้นต่อไปคือพิจารณาว่าไฟฟ้า ซึ่งทำงานสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง มีความท้าทายแบบใดหลังน้ำลด ปัญหาไฟฟ้าขัดข้องหลังน้ำลด ไฟฟ้าถือเป็นระบบที่ต้องปิดก่อนเสมอเมื่อเกิดน้ำท่วมใหญ่ เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งอาจทำให้เกิดไฟไหม้หรือทำให้สถานีย่อยเสียหายหนัก เมื่อไฟฟ้าถูกปิดในพื้นที่เสี่ยงน้ำที่ท่วมในระดับสูงอาจเข้าไปในตู้ควบคุม ระบบทำให้จำเป็นต้องถอดอุปกรณ์ออกมาตรวจสอบทีละส่วนก่อนเปิดใช้ใหม่กระบวนการนี้ต้องอาศัยความละเอียดทางวิศวกรรมสูงมาก แม้น้ำจะลดลงแล้วการเปิดไฟกลับไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากต้องตรวจสอบความชื้นสะสมในอุปกรณ์ไฟฟ้าความชื้นเพียงเล็กน้อยในจุดเชื่อมต่ออาจทำให้เกิดการลัดวงจรที่สร้างความเสียหายใหญ่กว่าเดิม ความปลอดภัยของชุมชนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การเปิดไฟ ต้องทำแบบโซนต่อโซน ไม่สามารถเปิดพร้อมทั้งหมดได้ ระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่เช่นหาดใหญ่มีการพึ่งพาสถานีย่อยจำนวนมากหากสถานีย่อยใดสถานีย่อยหนึ่งเสียหาย จะทำให้พื้นที่กว้างได้รับผลกระทบ โดยตรงการซ่อมสถานีย่อยอาจต้องเปลี่ยนอุปกรณ์แรงสูง ซึ่งใช้เวลาต้นทุน และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางการบริหารจัดการทรัพยากรระหว่างช่วงฟื้นฟู จึงเป็นความท้าทายของทีมไฟฟ้าอย่างแท้จริง ประชาชนยังต้องเผชิญปัญหาอุปกรณ์ไฟฟ้า ภายในบ้านเสียหายเมื่อไฟถูกเปิดใช้ใหม่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่โดนความชื้นเช่นปลั๊กตู้เย็น หรือแอร์อาจเกิดช็อตทันที หากไม่ได้ตรวจสอบก่อน ซึ่งกลายเป็นต้นทุนแฝงของครัวเรือนหลังน้ำท่วม เมื่อเห็นภาพรวมของปัญหาไฟฟ้า เราจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าการฟื้นตัวไม่ใช่เพียงการเปิดสวิตช์แต่ต้องอาศัยการตรวจสอบระบบที่ซับซ้อน เพื่อให้เมืองปลอดภัย และพร้อมกลับเข้าสู่สภาวะปกติ เมื่อระบบไฟฟ้าและน้ำประปากำลังฟื้นตัวความท้าทาย ถัดมาคือการจัดการด้านสาธารณสุข ซึ่งสามารถกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้หากละเลยแม้เพียงเล็กน้อย ผลกระทบด้านสุขภาพสาธารณะหลังน้ำลด โรคจากน้ำท่วมเช่นโรคฉี่หนูโรคทางเดินอาหาร และโรคผิวหนังมักพุ่งสูงหลังน้ำลด เนื่องจากน้ำปนเปื้อนเข้าสู่ระบบสิ่งแวดล้อมการจัดการสุขภาพ จึงต้องเริ่มตั้งแต่การฟื้นระบบน้ำประปาและระบบสุขาภิบาลให้ปลอดภัยก่อน เมื่อสาธารณูปโภคพื้นฐานยังไม่เสถียรความเครียดทางจิตใจของประชาชน ก็เพิ่มขึ้นจากความไม่แน่นอน และความเสียหายของทรัพย์สิน การสนับสนุนด้านจิตสังคม และข้อมูลที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยพื้นฐานด้านสุขภาพที่ประกอบด้วยปัจจัยหลายมิติเมืองจำเป็นต้องเตรียมแผนระยะสั้น และระยะยาวเพื่อรองรับทั้งวิกฤต และการฟื้นฟูอย่างยั่งยืน เมื่อสุขภาพเป็นพื้นฐานของการฟื้นตัวเราจะเข้าสู่หนึ่งในมิติที่หลายคนประเมินต่ำเกินไปคือผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของเมือง ผลกระทบทางเศรษฐกิจหลังระบบสาธารณูปโภคหยุดชะงัก ธุรกิจจำนวนมากในหาดใหญ่ต้องหยุดดำเนินการเมื่อไฟฟ้าดับ และน้ำประปาไม่ทำงาน โดยเฉพาะธุรกิจอาหารโรงแรมโรงงาน และธุรกิจบริการความหยุดชะงักนี้ส่งผล โดยตรงต่อรายได้ และความสามารถในการกลับมาเปิดกิจการหลังน้ำลด เมื่อระบบไฟฟ้าและน้ำประปาไม่เสถียรการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ จึงถูกหน่วงลงร้านค้าเปิดได้แต่ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ ระบบทำความเย็นเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆ ไม่สามารถใช้ได้ตามปกติทำให้ความเสียหายขยายตัวเกินกว่าความเสียหายทางกายภาพของอาคาร ต้นทุนการซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานการเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้า และการฟื้นฟูร้านค้าทำให้ภาคธุรกิจต้องลงทุนเพิ่มอย่างมากขณะที่รายได้ลดลงอย่างต่อเนื่องการกู้ยืม การสนับสนุนจากรัฐ และการกระจายความเสี่ยงของธุรกิจ จึงกลายเป็นประเด็นสำคัญในช่วงฟื้นตัว ภาคการท่องเที่ยวซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของเมืองได้รับผลกระทบเช่นกันนักท่องเที่ยวลดลงความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยลดลงความเสียหาย จึงไม่ได้เกิดแค่ภายในพื้นที่ แต่กระทบภาพรวมของเมืองในระยะยาว เมื่อเข้าใจผลกระทบด้านเศรษฐกิจแล้ว เราจะเห็นว่าการฟื้นฟูไม่ใช่แค่การซ่อมบ้าน หรือถนน แต่เป็นการซ่อมระบบนิเวศทางเศรษฐกิจทั้งหมดให้สามารถกลับมาทำงานได้อีกครั้ง เพื่อให้เห็นมุมมองครบถ้วนเราจะพิจารณาแนวคิดด้านการจัดการความเสี่ยง และการวางแผนเผชิญวิกฤตในบทถัดไป การวางแผนรับมือและแนวทางฟื้นฟูระยะยาว การออกแบบเมืองให้รับมืออุทกภัยได้ดีต้องใช้หลักคิดเชิงระบบร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่นการยกระดับสถานีไฟฟ้าย่อยการป้องกันโรงสูบน้ำด้วยกำแพงป้องกันน้ำ และการกระจายระบบสาธารณูปโภค เพื่อไม่ให้จุดใดจุดหนึ่งเป็นจุดล้มเหลวของทั้งเมืองแนวคิดนี้เรียกว่าระบบยืดหยุ่น หรือ Resilient Infrastructure ภาคประชาชนต้องได้รับข้อมูลล่วงหน้าที่ถูกต้องรวมถึงแนวทางการเตรียมน้ำสำรองอุปกรณ์ฉุกเฉิน และวิธีปิดระบบไฟบ้านอย่างปลอดภัย ก่อนน้ำเข้าบ้านการสร้างความรู้ร่วมกันระหว่างรัฐและประชาชนทำให้การฟื้นตัวเร็วขึ้น และลดความสูญเสียที่ไม่จำเป็น หาดใหญ่จำเป็นต้องพัฒนาแผนฟื้นฟูระยะยาว โดยอิงข้อมูลวิทยาศาสตร์ด้านภูมิอากาศ และรูปแบบน้ำท่วมในอนาคตการลงทุนในระบบป้องกันน้ำและการออกแบบพื้นที่ให้เหมาะกับความเสี่ยงจะเป็นกุญแจสำคัญที่ลดผลกระทบในระยะยาว เมื่อพิจารณาแนวทางฟื้นฟูแล้ว ก็สามารถนำไปสู่การสรุปภาพรวมที่เชื่อมโยงทุกมิติของเหตุการณ์นี้ บทเรียนและการสร้างเมืองที่พร้อมรับวิกฤต หาดใหญ่ต้องปรับตัวสู่เมืองที่ใช้ข้อมูลและความรู้ทางวิศวกรรมในการวางแผน ไม่ใช่เพียงตอบสนองเฉพาะหน้าต่อเหตุการณ์ เมื่อระบบน้ำประปาและไฟฟ้ายังคงเป็นจุดเสี่ยงเมืองจำเป็นต้องลงทุนกับระบบใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การบริหารจัดการหลังน้ำท่วมเป็นงานร่วมกันของรัฐเอกชน และประชาชนการสร้างระบบเตือนภัย การฝึกอบรม การจัดเก็บอุปกรณ์ฉุกเฉิน และการวางแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจล้วนทำให้เมืองฟื้นตัวเร็วขึ้น บทเรียนจากน้ำท่วมหาดใหญ่สามารถใช้เป็นต้นแบบในการพัฒนาเมืองอื่น เพื่อสร้างมาตรฐานการรับมือภัยพิบัติที่ยั่งยืนกว่าเดิม การวิเคราะห์ปัญหาน้ำประปาและไฟฟ้าขัดข้องหลังน้ำท่วมทำให้เราเห็นภาพว่าเมืองไม่ได้เสียหายเพียงผิวเผิน แต่ระบบสำคัญทั้งหมดถูกทดสอบอย่างหนักการฟื้นตัวที่แท้จริง ต้องเริ่มจากการเข้าใจปัญหาเชิงโครงสร้างไม่ใช่เพียงปัญหาที่มองเห็นได้ด้วยตาการเตรียมตัวรับมืออย่างเป็นระบบคือสิ่งที่ทำให้เมืองแข็งแรงขึ้นในอนาคต Roo Wai Mai Ngo เพราะการเข้าใจโครงสร้างของปัญหาช่วยให้เรารับมือวิกฤตได้ดีขึ้นปลอดภัยขึ้น และพร้อมกว่าที่เคยทุกครั้งที่ภัยธรรมชาติเข้ามาอีกครั้ง